ชาวอาเซียน ยืนงง ไทยกลางดงยุโรป ประเทศไทยได้รับการโหวตให้ไปอยู่กลางดงของพวกชาวตะวันตก ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก อันดับที่ 6 โดย 10 อันดับแรก มีแต่ประเทศที่มาจากทวีปยุโรปและทวีปออสเตรเลีย โดยทางเว็บไซต์ได้ระบุว่า ประเทศเหล่านี้คือประเทศที่สวยงามที่สุด ประเทศเหล่านี้คือประเทศที่มีทัศนียภาพสวยงามที่สุด จากผู้ตอบแบบสำรวจทั่วโลก คุณภาพเหล่านี้มีผลต่อการจัดอันดับประเทศที่ดีที่สุดโดยรวมของ ES-NEWs และการจัดอันดับย่อยของ Earth Venture สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดอันดับ ไปเริ่มที่อันดับประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก อันดับที่ 1 กรีซ อันดับ 1 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 26 ในด้านประเทศที่มีทัศนียภาพสวยงามที่สุดโดยรวม กรีซตั้งอยู่ในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ ในฐานะประเทศอิสระ ถือเป็นประเทศที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อศตวรรษที่ 19 อย่างไร ก็อามอารยธรรมของกรีซเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ และมีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ริเริ่มแนวคิด เรื่องประชาธิปไตยตลอดจนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโบราณ และวางรากฐานด้านวิทยาศาสตร์ศิลปะ และปรัชญาให้กับชาวตะวันตก นิวซีแลนด์ อันดับ 2 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 9 ในด้านประเทศที่ดีที่สุดโดยรวม อิทธิพลของอังกฤษและโพลีนีเซียแผ่ขยายไปทั่วนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวเมารี ในยุคแรกได้ยอมสละอำนาจอธิปไตยให้กับผู้รุกรานชาวอังกฤษ ด้วยสนธิสัญญาไวทังกิในปี 1840 และผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยุโรปก็หลั่งไหลเข้ามาปัจจุบันชาวกีวี ซึ่งเป็นชื่อเรียกทั่วไปของชาวนิวซีแลนด์ตามชื่อนกพื้นเมืองที่บินไม่ได้ 70% มีเชื้อสายยุโรป ชาวมารี ซึ่งเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานกลุ่มแรกของประเทศมีความภาคภูมิใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยปัจจุบันคิดเป็นประมาณ 14% เนื่องจากปัญหาในประเทศได้รับการแก้ไขอย่างเปิดเผยมากขึ้น อิตาลี อันดับ 3 ประเทศที่สวยงามที่สุดในด้านทัศนียภาพ อันดับ 15 ในด้านประเทศที่ดีที่สุด โดยรวม อิตาลีเป็นประเทศในยุโรปตอนใต้ตอนกลาง ซึ่งมีพรมแดนที่เป็นรูปรองเท้าบูททอดยาวไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เมืองประวัติศาสตร์ อาหารที่มีชื่อเสียงระดับโลก และความงามทางภูมิศาสตร์ทำให้อิตาลีเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว มากกว่า 40 ล้านคนต่อปีประเทศนี้เป็นที่ตั้งของภูเขาไฟเอตนา ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุด และยังคงคุกรุ่นอยู่ในยุโรป และเป็นที่ตั้งของประเทศสองประเทศภายในพรมแดนได้แก่ นครรัฐวาติกันและซานมารีโน สวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 4 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 1 ในด้านประเทศที่ดีที่สุดโดยรวม สวิตเซอร์แลนด์มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสมาพันธรัฐสวิส เป็นประเทศเล็กๆ ในยุโรปกลาง มีพื้นที่ 16,000 ตารางไมล์ของเทือกเขาแอลป์ ทะเลสาบ และหุบเขาที่ถูกธารน้ำแข็งกัดเซาะ สวิตเซอร์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และขึ้นชื่อในเรื่องความเป็นกลาง สเปน อันดับ 5 ประเทศที่สวยงามที่สุดในด้านทัศนียภาพ อันดับ 19 ในด้านประเทศที่ดีที่สุด โดยรวม ราชอาณาจักรอิสระหลายแห่งรวมตัวกัน ในปีคศ 1492 เพื่อก่อตั้งราชอาณาจักรสเปน ซึ่งเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรม ที่ยังคงหล่อหลอมอัตลักษณ์ของประเทศที่ทันสมัยเตินสเปน ครอบคลุมพื้นที่คาบสมุทรไอบีเรียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสเปนแบ่งปันกับโปรตุเกสที่ขอบด้านตะวันตกเฉียงใต้ของยุโรป นอกจากนี้ยังรวมถึงหมู่เกาะแบลีแอริกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หมู่เกาะคานารีในมหาสมุทรแอตแลนติก และดินแดนแยกตัวอีก2แห่งในแอฟริกาเหนือ ประเทศไทย อันดับ 6 ประเทศที่สวยงามที่สุดในด้านทัศนียภาพ อันดับ 28 ในด้านประเทศที่ดีที่สุด โดยรวม ประเทศไทย ซึ่งแปลว่า ดินแดนแห่งเสรีภาพเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่เผชิญกับการล่าอาณานิคมของยุโรป ประเทศไทย ตั้งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อย โดยตั้งอยู่ในคาบสมุทรอินโดจีนร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเมียนมาลาว และกัมพูชา และมีแขนงที่ยื่นออกไปถึงมาเลเซีย นอร์เวย์ อันดับ 7 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 11 ในด้านประเทศที่ดีที่สุด โดยรวม ราชอาณาจักรนอร์เวย์ เป็นประเทศที่อยู่ตะวันตกสุดในคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ซึ่งประกอบไปด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่ ประชากรเกือบทั้งหมดอาศัยอยู่ทางตอนใต้ ล้อมรอบกรุงออสโล เมืองหลวง แนวชายฝั่งของนอร์เวย์ ประกอบด้วยฟยอร์ด อ่าว และชายฝั่งเกาะยาวหลายพันไมล์ชาวนอร์เวย์พัฒนาวัฒนธรรมทางทะเล และมีบทบาทตลอดยุคไวกิ้ง โดยตั้งถิ่นฐานในไอร์แลนด์ และกรีนแลนด์ ไอร์แลนด์ อันดับ 8 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 22 ในด้านประเทศที่ดีที่สุด โดยรวม ไอร์แลนด์ เป็นประเทศเกาะทางตอนเหนือของยุโรป ในมหาสมุทรแอตแลนติก โดยมีกรีนแลนด์เป็นเขตปกครองตนเองของเดนมาร์กทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ประเทศนอร์ดิกแห่งนี้มีชื่อเสียงในด้านความงามอำธรรมชาติ น้ำพุร้อน และภูเขาไฟ ออสเตรเลีย อันดับ 9 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 5 ในด้านประเทศที่ดีที่สุดโดยรวม เครือรัฐออสเตรเลีย ตั้งอยู่ในทวีปออสเตรเลีย ประเทศนี้ยังรวมถึงเกาะบางเกาะด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแทสเมเนีย ชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ในดินแดนนี้มาอย่างน้อย 40,000 ปี ก่อนที่อังกฤษจะเข้ามาตั้งถิ่นฐานครั้งแรกในศตวรรษที่ 18 ออสเตรีย อันดับ 10 ประเทศที่สวยงามที่สุด ในด้านทัศนียภาพ อันดับ 21 ในด้านประเทศที่ดีที่สุด โดยรวม ออสเตรียเป็นประเทศประชาธิปไตย ที่มีระบบรัฐสภาที่ร่ำรวยทางวัฒนธรรม และมีรายได้สูง ซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญหลายแห่งออสเตรียสมัยใหม่ตั้งอยู่ในใจกลางของยุโรปกลาง โดยได้รับการหล่อหลอมจากสงครามโลกทั้งสองครั้ง ในศตวรรษที่ 20 เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองชาวอาเซียนกันว่า พวกเขาจะมีทัศนคติเช่นไร หลังประเทศไทย ได้รับการโหวตให้ไปอยู่กลางดงของพวกชาวตะวันตก ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่สวยงามที่สุดในโลกอันดับที่ 6 โดย 10 อันดับแรก มีแต่ประเทศที่มาจากทวีปยุโรป และทวีปออสเตรเลีย โดยทัศนคติที่ 1 ได้กล่าวว่า ปีนี้ เมืองไทย ได้รับการจัดอันดับดีๆ จากหลายๆ สถาบันระดับนานาประเทศที่สังคมโลกยอมรับผมเป็นคนไทยที่มาทำงานแดนไกล แต่ภาคภูมิใจในความเป็นไทยเสมอครับ นึกได้ที่ผมได้รับรู้ที่แดนไกล 1 กรุงเทพ ติดเมืองหลวงที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุด ประมาณ 32 ล้านคน แซงทุกๆ เมืองที่โด่งดังเช่น อิสตันบูล ตุรกีโตเกียว ปารีส ลอนดอน และอื่นๆ 2. สนามบินสุวรรณภูมิ อาคารเฟส 2 ได้รับการยกย่องให้เป็นการออกแบบที่ดีที่สุดในเชิงสถาปัตย์ที่งดงามอันดับหนึ่งของโลก ปี 2024 3. ต้มยำกุ้ง กำลังจะได้เป็นมรดกโลกเชิงวัฒนธรรมด้านอาหาร ที่จับต้องไม่ได้ เป็นลิขสิทธิ์ทางภูมิปัญญา และอีกหลายๆ เรื่องราว ที่เพื่อนๆคนไทยของผมอีกหลายๆ คน ยังไม่ทราบครับ โดยทัศนคติต่อมาได้กล่าวว่าสำหรับไทยผมไม่แปลกใจเท่าไหร่ ที่ผมแปลกใจคือ ฟิลิปปินส์กับเวียดนามเป็นสองประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายทำไมอันดับต่ำกว่าสิงคโปร์ได้ยังไง สิงคโปร์แทบไม่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอะไรเลย ทัศนคติต่อไป แต่ก่อนไปฮ่องกง สิงคโปร์ เซี่ยงไฮ้ ต้องไปชมวิวริมน้ำ ตอนนี้ต้องกรุงเทพล่องเรือกินข้าวชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยิ่งช่วงนี้มีประดับไฟวิจิตรเจ้าพระยายิ่งสวยเข้าไปอีกจราจรทางน้ำแน่นขนาด ด้านมุมมองทัศนคติท่านต่อมาครับ เราควรเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเปรียบอะไรกับใคร เราควรพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ให้ดีได้มาตรฐาน และปลอดภัยก็พอ ไม่ว่าวัฒนธรรมอาหารบริการ การท่องเที่ยว และเป็นมิตรส่วนการจัดอันดับแรงกิ้งอย่าได้ใส่ใจ เพราะเป็นการสุ่มสำรวจคนกลุ่มเล็กๆ ประมาณหมื่นถึงแสนคนแค่นั้น วัดอะไรไม่ได้ นักท่องเที่ยวมาแล้ว ประทับใจ เขาจะบอกต่อบางคนถึงขั้นทำคลิปประชาสัมพันธ์รีวิวให้ฟรีเลยเห็นนักท่องเที่ยวหลายคนเขารักประเทศไทยมากๆ มุมมองต่อมาชาวไทยได้กล่าวว่า ฝีมือใครที่ทำให้บ้านเมือง รุ่งเรือง ถึงเพียงนี้ ถ้าไม่ใช่ลุงตู่นายกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของประเทศไทย ทัศนคติต่อไปไทยแลนด์เอเชียยืนงงในดงตะวันตก มุมมองต่อไปได้กล่าวถึงชาวเขมรว่า เอาเขมรเป็นไปได้ไง ทุกสิ่งทุกอย่างมีมาก่อนบนกำแพงน่ะ เช่นเดียวกับทัศนคติต่อมา องค์กรที่มีมาตราฐานระดับโลกจัดทำให้เอง ปล่อยเขมรทำไปเถอะครับ เขมรอยากทำอะไรองค์กรเหล่านี้รู้ดี ไม่ต้องไปเถียงไปด่าเขมรความจริงชาวโลกรู้กันดี มุมมองถัดไปศิลปะของไทยงามละเอียดอ่อน งดงาม นุ่มนวลอ่อนหวาน หาไหนเทียบได้ทั้งระดับชาติ และระดับประชาชนในครัวเรือน ทั้งงานประดับการกินการอยู่รวมทั้งกลโกง ก็ลึกซึ้งหาตัวจับยาก อยากให้คนไทยงามพร้อมทั้งด้านวัตถุและจิตใจ รัฐบาลยุคไหนจะทำเป็นต้นแบบได้บ้าง ทัศนคติสุดท้ายได้กล่าวว่า จริงๆ คู่แข่งไทยที่แข็งแกร่งถ้าไม่สะดุดขาตัวเอง คือพม่าทะเลฝั่งอันดามันยังสวยมาก ป่าไม้ น้ำตกแถมทางเหนือเข้าสูง มีหิมะ เย็นทั้งปี ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่สวยงามที่สุดในโลกอันดับที่ 6 โดย 10 อันดับแรกมี แต่ประเทศที่มาจากทวีปยุโรป และทวีปออสเตรเลีย และทัศนคติชาวอาเซียน เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ